เอาละครับ ตอนนี้กำลังปฏิบัติหน้าที่
ภายใต้การอำนวยการของนายสราวุธสุวรรณจูทะนายอำเภอหนองแคสั่งการโดยพันตำรวจเอกสถิตสังประภัยผู้กำกับสภ.หนองแคร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอหนองแคส่วนที่กำลังพนักงานตำรวจและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอหนองแคได้ปิดล้อมพื้นที่การเล่นการพนันของเขตอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีรับแจ้งว่ามีการแอบลักลอบเล่นการพนันไพ่ผ่องไทยหรือไพ่ตองเจ้าหน้าที่ที่จับกุมนักพนันได้ยี่สิบรายจึงได้แจ้งข้อหาลักลอบเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตแอบเล่นการพนันจำนวนหลายคนในลักษณะนั่งเล่นกันในห้องและด้านนอกร่วมหลายวงพอเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมนักพนันตกใจแต่ก็ยอมรับว่าพวกตนเองนั้นแอบเล่นการพนันจริงและรับสารภาพทั้งหมดเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาและสิทธิตามกฎหมายและทำกิจกรรมอันเสี่ยงต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า ฝ่าฝืนคำสั่งตามพรกฉุกเฉินและมั่วสุมกันเพราะทั้งหมดไม่ใส่แมสกันเสี่ยงต่อการติดโควิด สิบเก้า และขัดขืนคำสั่งสบคสระบุรีด้วยจึงนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองแคสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป